สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาเจอรถแครี่คันใหม่นะครับผมคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เป็นปี 19 นะครับผมโฉมสุดท้ายนะครับ ก่อนเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่นะครับผม คันนี้นะครับวิ่งแค่ 9,600 กว่าโลเท่านั้นนะครับผม พลาสติกยังไม่แกะเลยครับผม เดิมมากเลยครับคันนี้ ครับสีเดิมทุกอย่างเลยครับผม ครับมีปูพื้นมีเนียมเรียบร้อยนะครับผม นำไปใส่ หลังคาฟู้ดทรัคได้เลยนะครับผม คันนี้ 9,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับผม โฉมสุดท้ายนะครับ ก่อนเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่นะครับ สวยมากเลยครับคันนี้ สีเดิมทั้งคันเลยครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ เดิมๆหมดเลยครับ เครื่องเดินเรียบนิ่งกริบเลยครับผม ไม่ได้ยินเสียงเลยครับ ไฟหน้าสะอาดกริบเลยครับผม ครับตัว L อยู่นะครับผม น็อตไม่ขยับนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ มีน้ำหล่อเย็นเรียบร้อย สติกเกอร์อยู่นะครับผม เครื่องมือแม่แรงยังใหม่อยู่เลยครับผม ครับ ตัว R อยู่นะครับผม เดิมจริงๆครับคันนี้ เงียบมากๆเลยครับ เครื่องยนต์ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ 9,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับผม คันนี้นะครับ ปี 19 นะครับ ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่นะครับ ราคาอยู่ที่ 219,000 บาทนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 085-236-9000 นะครับ เราคัดสรรรถสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ